ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีสวัสดีวันหนึ่งนะครับ วันนี้ไร่ประณิตาก็ขอมาอัปเดตนะครับ สายพันธุ์อะโวคาโดอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์แฮสนะครับ ต้นอยู่ข้างหน้าผมนี้ก็ต้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อายุประมาณเกือบสามปีกว่าแล้วนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้พวกแมลงกัดใบ พวกแมงจีนูนแมลงปีแข็งนะครับ มากัดใบนะครับ อีกอย่างก็ใบก็ร่วงนะครับกำลังแตกตาขึ้นมาใหม่นะครับ พันธุ์แฮสนี้เขาถามว่า ปลูกได้ไหมนะครับ ก็รู้สึกว่าผมทดลองปลูกก็ดอกดอกเขาก็จับติดผลดีนะครับ ที่สวนเนี่ยผมก็ใช้เวลาว่างผมก็เอาภูกัน แปรงปันหน้าผู้หญิงมาผสมเกสรให้นะครับผสมเกสรด้วยมือนะครับ การติดลูกเขาก็ดีนะครับ แต่ช่วงนี้อากาศร้อนเหลือเกินนะครับ ผมก็ให้น้ำหมักปลานะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบซีซีต่อน้ำสิบลิตรหนึ่งหนึ่งฝักบัวนะครับลดนะครับ เพื่อเสริมให้เขา เจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็ฉีด แคลเซียมโบรอนนะครับ แล้วก็อันนี้อะมิโนโปรตีนนะครับ เช่นพวกกอแก้วนาโนนะครับนะครับที่สั่งซื้อนะครับ เพื่อบำรุงทุกส่วนทั้งใบทั้งผลนะครับ ทุกเจ็ดวันถึงสิบวันนะครับ ถ้าไม่ร่วงนะคงจะได้ชิมนะครับ แต่ว่าเขาก็ โตขึ้นทุกวันนะครับอะโวคาโดสายพันธุ์แฮสนะครับ ส่วนต้นพันธุ์ก็ ทางสวนยังไม่เริ่มทำนะครับ ก็จะคิดว่าจะมันสักปลายปีนี้นะครับ ก็จะทำต้นพันธุ์นะครับ ถ้าใครสนใจหรือสงสัยนะครับ การดูแลการปลูกก็ทักมาได้ที่เพจที่ไร่ประณิตา หรือ ช่อง YouTube บ้านสวนไร่ประณิตาได้เลยนะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ เบอร์โทรสวนก็ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้านะครับ ถ้าสนใจต้นพันธุ์นะครับ ยินดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ